เอออันนี้เรากลับไปบ้านอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้วันเกิดป๊าป๊านะคะ เป็นวัน เขาเรียกอะไรหนึ่งวันในหนึ่งปี เพราะงั้นเราก็ต้องกลับบ้าน ถึงปกติเราจะไม่ค่อยกลับบ้านก็ตาม แต่เราต้องกลับบ้านวันนี้ เท่านั้นวันนี้เปาหยุดงานพาร์ทไทม์ของเปาเพื่อที่จะแบบกลับบ้านเลยโดยเฉพาะค่ะ แต่บ้านนี้เหรอลูก แต่ป้อนลงป่าแต่ป้อนอย่างเงี้ยเหรอหรือนี่ไงฟ้า
ยายมึงรู้จัก
แต่แต่
เอ้าไม่ได้เข้าเงียบกริบให้แม่จ่าย
อ่านี่ไง
เหงาค่ะ
ป้าตอนนี้มึงสวยมาก
กูแต่งหน้ามาถ่ายประชาชนสรุปประชาชนทำไม่ได้ค่ะโอ้แต่งจะสวยเชียร์ปัดแก้มเธอแดงแป๊ดแล้วก็แบบ
เป็นไงครับเรียรีวิวหน่อยตาดาเป็น vlog นี่อยู่ใน vlog แล้วเนี่ย
ไม่เคยมาวันนี้เลยจริงๆ
จริงเหรอ
แต่รู้ไหมกับพ่อแม่ที่อ้า
ไอซี
เอากินด้วย ถอดแมสอีกนักเกียรติอีกไม่ใช่ฟิลเตอร์ด้วยนะ
อร่อยไหม
ร้อน
<laughs> แกช็อต feel แรงอ่ะ
อืม
โอ้โอ้วันนี้เราจะไปหยอดตู้นี้กันนะครับทุกคนมันเป็นตู้แบบ ตู้ที่แบบว่า ตู้แบบตู้สมัยก่อนอะทุกคนดู
เอายัง
เอาเลย
สืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยโอ้ยแขกเอ่ยกันเถิดท่านกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ย
เออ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 ละเออเอย
เฮ เอาเฮเฮ
ทุกวันนี้สุพรรณบ้านหนูคุณย่าคุณปู่ท่านดูขยัน
เฮ เอาเฮเฮ
ครอบครัวฉันเป็นชาวนา ลงแขกกันมา
จะถ่ายมาทำไมเล่า
แต่โบราณ
อันไหนไม่มีค่ะ
บ๊ายบาย อ่า เดี๋ยวนี้เจอกันบ่อยเนาะ ใช่ เจอกับป๊าบ่อยมากเลยอะเจอป๊าแม่บ่อยมาก บ๊ายบาย